สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันกับแต้วอีกแล้วนะคะ เอ่อวันนี้แต้วจะมาคุยเรื่องว่าเอ่อตอนที่แต้วไปทำงานครั้งแรกอะค่ะเออเอ่อแต้วโดนอะไรบ้างเนาะ สำหรับ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามแต้วนะคะ แต้วนะคะ Germany Germany Channel นะคะเอ่อจะช่องนี้จะพูดเกี่ยวกับ การทำอาหารค่ะ การไปหาเห็ดนะคะแต้วเป็นคนชอบหาเห็ดนะคะแต้วอยู่ที่ประเทศเยอรมันนั่นเองนะคะ แล้ว แต้วจะมาคุยเรื่องสังคมของฝรั่งนะคะ แล้วแต้วจักจะแนะนำคลิปตัวเองนะคะไฮไลท์หนึ่งถึงสี่นะคะ เป็นคลิปที่ดีมากนะคะ เกี่ยวกับฝรั่งนะคะแต้วถูก โดนทำร้ายแต้วอยู่สิบฝรั่งกับฝรั่งมาสิบปี แล้วแต้วก็ โดนโดนทำร้ายนะคะ และสาเหตุที่ต้องเลิกกันนะคะ คลิปสองเป็นอะไรที่สนุกมากนะคะ อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ โอเคค่ะ แนะนำตัวเองก็มานานแล้วนะ ก็เริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยแต้วต้องแนะนำว่าแต้วทำงานที่เยอรมันนะคะ ทำงานเป็นแคชเชียร์ค่ะ เป็นแคชเชียร์ เริ่มแรกแต้วก็ไปทำที่ ร้านอาหารเนาะ แต่ที่ที่แต้วจะมาเล่านี่คือเรื่องที่แต้วเจอหนักหน่อยนะ ก็จะเป็น งานแคชเชียร์นะคะ เพราะว่า พูดตรงๆเลยถ้าเกิดเรามาอยู่ ต่างประเทศเราก็เหมือนคนต่างด้าวคนหนึ่งนะคะ แล้ว ฝรั่งก็เหมือนคนไทยก็คือแบบว่าครั้งแรกเขาก็ไม่ยอมรับต่างด้าวค่ะ เพราะว่าเขากลัวว่าเออต่างด้าวจะมาแย่งงานเขานะคะ ถ้าพูดตรงๆก็คือแบบว่า งานแคชเชียร์เนี่ยก็ก็ ฝรั่งเขาก็ทำเหมือนกันนะแล้วเขาก็คือของของเขานี่มันไม่ใช่งานเลิศหรูสำหรับเขา แต่ว่ามันก็เป็นงานยอดฮิตของฝรั่งนั่นเองนะคะ ที่เขาจะทำนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เรียนเรียนไม่เยอะนั่นเองนะคะ อย่างแบบพื้นฐานทั่วไป งานแคชเชียร์คือทางเลือกของเขานั่นเองนะคะ แล้วที่เต้าไปสมัครเนี่ยมันก็เหมือนกับว่า เออเหมือนกับไปแย่งงานเขานั่นเองนะที่แต้วอยู่ก็เอออยู่นอกเมืองมาหน่อยนะ มันไม่ใช่ในตัวเมืองเลย นะคะ ก็ส่วนมากจะมีพวกต่างชาติอย่างเราๆพวกจะเรียกว่าหัวดำแล้วกัน น้อยมากนะ เอ่อก็จะเป็นหย่อมๆ ถ้าเมืองใหญ่หน่อยก็จะมีพวกพวกเอเชียหรือคนไทยนี่เยอะหน่อยนะคะ อ่าที่เต้าอยู่นี่ก็คือนอกนอกเมืองมานิดนึง นะแล้วเขายังไม่รู้จักต่างชาติ เยอะแยะนะคะ ยังไม่มีต่างชาติเยอะแยะขนาดนั้น โอเคค่ะ วันแรกที่เต้าไปสมัครเลยนะคะ ก็ เต้าก็ยื่นใบสมัครใช่ไหม แล้วก็หัวหน้าก็มาสัมภาษณ์งาน แล้วก็ให้เราไปทดลองงานนะ คนแต้วคนแรกที่แต้วถูกทดลองงานด้วยก็ เป็นผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าแต้วเนาะ เออเขาบอกว่าแต้วอ่ะ เออทำงานนี้ไม่ได้นะคะ หลังจากที่แต้วทำทำแล้วเนี่ย เขาบอกว่าแต้วอ่ะทำงานนี้ไม่ได้เพราะว่าภาษาแขกฟังไม่รู้เรื่องนะเขาก็พูดกับหัวหน้าก็คือหัวหน้าเชฟนะ แล้วเพราะว่าหัวหน้าเชฟมาบอกอีกทีนะว่าเออเขาบอกว่าเธอยังฟังไม่รู้เรื่องเท่าไหร่อะไรเงี้ยเธอต้องกลับไปเรียนหนังสือใหม่ไหมอะไรเงี้ย เต้าก็เลยพูดกับเขาว่า โอเค งั้นให้ฉันลองใหม่ ลองลองใหม่ดีกว่าไหมเพราะว่าฉันอาจจะตื่นเต้นอะไรเงี้ยค่ะฉันอาจจะตื่นเต้นแล้วอาจจะพูดไม่ชัดให้ฉันมาลองอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะ อือฮะตอนนี้ก็ไปไปทดสอบกับอีกคนค่ะที่นี่เขาไม่ได้ทดสอบกับคนเดิมเพราะว่าถ้าคนเดิมบอกว่าโอเคคนนี้ไม่ได้นะเขาไปทดสอบกับคนที่สองนะคะ คนที่สอง บอกแต้วว่าเธอทำได้นะคะอันนี้เอ่อก็ เป็นอีกคนหนึ่งที่ที่แต้วได้งานด้วยนะคะเพราะว่าเขาไม่มีอคติกับคนต่างชาติเพราะว่าแต้วโชคดีหน่อยเพราะว่าลูกเขยเขาเป็นคนชาวต่างชาตินั่นเองนะคะเขาก็เลยไม่มีอคติกับแต้วเออฮะแต้วก็เลยได้งานจากคนคนนี้นั่นเองนะคะเขาก็พูดว่าเธอทำได้นะหลังจากที่ทดสอบไปสองครั้งแล้วเนี่ยเขาก็เลยนัดมาทำงาน เรื่องมันไม่จบแค่นั้นละค่ะเขาทดสอบเราสารพัดเลยค่ะสำหรับชาวต่างชาตินะครั้งแรกเขาก็ให้ไปนั่งแคชเชียร์แค่สามวันนะ เออแล้วเขาก็ให้ไปปอกไอ้ อะไรหน่อไม้ฝรั่ง นะเขาจะให้ให้ให้ทดสอบให้เราว่าเราเข้ากับแขกได้ไหมนะเราพูดกับแขกเป็นไหมเราขายเป็นไหม นะคะ ก็เออสรุปแล้วแต้วก็ทำได้ดีเลยค่ะเออเออมันก็เต็มเป็นที่น่าพอใจนะ แล้วตอนนี้ก็อยู่อยู่ไปก็ตอนนี้แต้วทำงานสองปีแล้วค่ะสำหรับแคชเชียร์เนาะ แต่ก็ยัง เออยังยังมีคนที่ไม่พอใจก็คือเป็นคนที่แบบว่า แอนตี้เอเชียนั่นเองนะคะ ก็ จะมีเขาเรียกอะไรป้าคนหนึ่งแล้วกันนะคะ แต้วก็ไม่รู้เป็นยังไงว่าป้าคนนี้เขาจะมีอคติกับแต้วมากที่สุดถึงมากที่สุด นะ เอ่อก็ ตอนนี้แต้วทำได้หลายอย่างนะคะไม่ว่าจะจัดของไม่ว่าจะเป็นแคชเชียร์คือแต้วเอ่อไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ใหญ่ๆเขาส่งให้แต้วทำหมดนะคะเอ่อหัวหน้าส่งให้แต้วทำหมดเพราะฉะนั้นแต้วมีสิทธิ์เท่าเทียมกับคนเยอรมันนะคะแล้วเอ่อจะบอกว่าคนเพื่อนอะบางครั้งอาจจะมีอิจฉา แล้วคำอิจฉาของชาวฝรั่งนะชาวชาวเยอรมันเนี่ย คือแรงมากค่ะเขาพูดตรงๆเลยค่ะ เออก็จะมีป้าคนหนึ่งก็พูดกับแต้วว่าที่เธอมาเนี่ยเธอมาแย่งงานฉันใช่ไหม เออเขาพูดกับเต้าอย่างนั้นนะ เต้าก็บอกว่า ถ้าเธอทำดีนะถ้าเธอทำดีฉันก็ไม่แย่งเธอหรอกเออแต่ถ้าเธอทำไม่ดีอ่ะหัวหน้าอาจจะเห็นได้นะ อะไรประมาณนั้นแหละเต้าก็พูดไปอย่างนี้ค่ะสรุปว่าเงียบ อือฮึ คือบางครั้งถ้าเกิดเราเป็นเอเชียบางครั้งไม่ต้อง บอกว่ายอมมากก็ได้ค่ะบางครั้งเราต้องมีจุดยืนนะคะอย่าให้เขาข่ม เพราะฝรั่งส่วนมากจะข่มเราจริงๆค่ะเป็นทุกที่ค่ะเป็นทุกคนนะแรกๆไปทำงานนี่เป็นทุกคนคือพยายามข่มได้ข่ม นะแล้วก็ จะใช้งานเราหนักมากนะ เพื่อนร่วมงานนะคะไม่ใช่หัวหน้าแต่หัวหน้าหัวหน้าเต้านี่จะเอ็นดูมากเพื่อนร่วมงานนี่ถ้าเกิดหัวหน้าไม่อยู่เมื่อไหร่ละเต้าโดนใช้งานทันทีให้ทำนู่นทำนี่เออบางครั้งเต้าก็ไม่ทำนะ อือฮึ บางครั้งเต้าก็ไม่ทำเพราะว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเต้าคือเรื่องของเรื่องก็คือเป็นหน้าที่เขานั่นเองแต่เขามาให้เต้าทำบางครั้งเต้าก็ไม่ทำค่ะบางครั้งเต้าก็ทำถ้าอารมณ์ดีเต้าก็ทำแต่บางครั้งก็ไม่ทำนะคะแต่ส่วนมากจะไม่ทำมากกว่าเพราะหน้าที่เต้าก็คือนั่งนั่งแคชเชียร์แล้วก็ต้อนรับลูกค้านะ แล้วก็จัดจัดเขาเรียกจัดหนังสือแค่นั้นเองนะหน้าที่ของเต้าคือตรงนั้นจะให้นอกเหนือนะมากกว่านั้นถ้าหัวหน้าไม่สั่งเต้าก็ไม่ทำ อ่าฮะ โอเคค่ะ ก็ คลิปนี้อาจจะเป็น คลิปที่ ยังไงล่ะมาบอกกล่าวเล่าเรื่องว่าโอเคถ้าคุณอยากทำงานเยอรมันคุณต้องเจอ ที่เยอรมันนะคะคุณต้องเจอ ด่านไหนบ้างนะคะสำหรับคนเยอรมันนะคะก็คือคนพวกนี้ถ้าเกิดด่าคือด่ามาก็เราว่ามาแล้วก็ว่ากลับนะคะบางครั้งเขาก็เสแสร้งบางครั้งก็เหมือนกับทำดีเหมือนก็เป็น เอ่อทำดีกับเราแต่จริงๆแล้วลับหลังเขาก็นินทาเราเหมือนเดิมนะคะ เอ่อโอเค หวังว่าก็คงได้ความรู้จากคลิปนี้ไปบ้างเนาะแล้วก็เอ่อถ้าอยากรู้อะไรเขียนคอมเมนต์ไว้เลยค่ะแล้วเต้าจะมาพูดนะคะ ที่ทำงานมีคนดีด้วยไหมก็มีคนดีค่ะมีคนดี แต่ว่าบางครั้งก็มีหน้าไหว้หลังหลอกนะคะ เอ่ออย่าไว้ใจร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะคะสำหรับเพื่อนร่วมงาน โอเคค่ะ แค่พูดมาก็เยอะแล้วแล้วก็ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะ โอเคคลิปหน้าเราจะมาคุยอะไรกันดีอะ เขียนมาเลยค่ะเขียนมาเลยจะให้แต้วเล่าเรื่องอะไร เขียนมาเลยจะให้แต้วเล่าเรื่องอะไรแต้วยินดีตอบเนาะโอเค bye bye เจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมและขอบคุณที่ติดตามนะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ